อุบัติเหตุบนถนน เป็นเรื่องที่เราได้ยินกันทุกวันเลยใช่ไหมครับ โดยเฉพาะเลยนะ ก็คือคนขี่มอเตอร์ไซค์นี่แหละครับ คือปัญหานี้มันอยู่กับเรามานานมาก นานจนหลายคนอาจจะรู้สึกว่า เอ้ยมันแก้ไม่ได้แล้วมั้ง แต่เชื่อไหมครับว่า ถ้าเราลองไปดูข้อมูลลึกๆจริงๆอ่ะ มันมีทางออกซ่อนอยู่ครับ วันนี้เราจะมาลองแกะปัญหานี้กันทีละเปลาะ แล้วก็หาทางออกที่มันยั่งยืนไปด้วยกัน คำถามใหญ่เลยก็คือทำไมล่ะ ทำไมปัญหานี้มันถึงยังอยู่กับเรา แก้ไม่ได้สักที ทั้งๆที่เราก็รณรงค์กันโครมๆทุกปีเลยนะ แต่เอ๊ะ ทำไมตัวเลขคนเสียชีวิตมันยังสูงปรี๊ดอยู่เลย คำตอบของเรื่องนี้อาจจะซ่อนอยู่ในประเภทของอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นก็ได้ครับ ลองไปดูกัน โอ้โห ข้อมูลชุดแรกนี่น่าสนใจมากเลยนะครับ คือพอเราเอางานวิจัยมาดูเนี่ย เขาแบ่งอุบัติเหตุมอเตอร์ไซค์ทั้งหมดออกเป็น 2 ก้อนใหญ่ๆ ชัดๆ เลยครับ ก้อนแรกคือรถล้มเอง อันนี้มีตั้ง 40%เลยนะ แต่ก้อนที่ใหญ่กว่าคืออีก 60%อันนี้เกิดจากการเฉี่ยวชนกับรถคันอื่นครับ นี่เป็นสัญญาณแรกเลยนะที่บอกเราว่า เฮ้ย ปัญหาส่วนใหญ่มันไม่ใช่แค่เรื่องของคนขี่คนเดียวแล้ว แต่มันคือเรื่องของคนใช้รถใช้ถนนร่วมกันนี่แหละ พอเห็นภาพรวมแบบนี้แล้ว เอาละครับ ถึงเวลาที่เราต้องเจาะลึกลงไปในอุบัติเหตุทั้งสองแบบนี้กันแล้วล่ะครับ เพราะว่าถ้าเราอยากจะแก้ปัญหาให้มันถูกจุดจริง ๆ เราก็ต้องเข้าใจสาเหตุที่แท้จริงของมันก่อน ใช่ไหมครับ อันนี้สรุปให้เห็นภาพชัดขึ้นไปอีกเลยนะครับ ฝั่งซ้าย 40%เนี่ย คืออุบัติเหตุที่เกิดจากปัจจัยของคนขี่คนเดียวเลย ล้มเองล้วนๆ แต่อีกฝั่งหนึ่งซึ่งเป็นส่วนใหญ่ด้วยนะ คือ 60%ปัญหามันซับซ้อนกว่านั้นเยอะเลยครับ เพราะมันมีคนอื่นเข้ามาเกี่ยวข้องด้วย เอาล่ะ เดี๋ยวเราจะไปเจาะทีละก้อนกันเลยครับว่า จริง ๆ แล้วมันเกิดจากอะไรกันแน่ เรามาเริ่มที่ก้อน 40%แรกกันก่อนเลย กลุ่มที่รถล้มเอง สาเหตุหลักๆ นี่มาจากตัวคนขี่เองล้วนๆเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นทักษะการขี่ที่อาจจะยังไม่เก่งพอ ประสบการณ์ยังน้อย หรือบางทีร่างกายอาจจะไม่พร้อมไม่ฟิตพอ แต่ที่น่ากลัวที่สุดเลยนะ คือกลุ่มพฤติกรรมเสี่ยงครับ เมาแล้วขับนี่แหละตัวดีเลย หรือการใช้สารเสพติด คือแค่เสี้ยววินาทีเดียว ความสามารถในการควบคุมรถมันหายวับไปเลยนะครับ เอาละครับ นั่นคือเรื่องของฝั่งที่ล้มเองนะ แต่ทีนี้เราจะมาดูสาเหตุของอุบัติเหตุกลุ่มที่ใหญ่ที่สุดบนท้องถนนกัน นั่นก็คือการเฉี่ยวชนกับรถคันอื่น ซึ่งเป็นกลุ่มที่สร้างความสูญเสียมากที่สุดเลยครับ ย้ำตัวเลขนี้กันอีกทีนะครับ 60% 60%ตัวเลขนี้มันบอกเราชัดๆเลยว่า อุบัติเหตุเกินครึ่งเนี่ย มันไม่ได้เกิดจากคนขี่มอเตอร์ไซค์แค่คนเดียว แต่มันเป็นเรื่องของทุกคนที่ใช้ถนนร่วมกัน นี่แหละครับ คือจุดที่เราต้องโฟกัสกันอย่างจริงจัง แล้วพอเราเจาะลึกลงไปในกลุ่ม 60%นี้อีกนะ เราเจออะไรที่น่าสนใจมาก ๆ เลยครับ คือพฤติกรรมที่ทำให้เกิดอุบัติเหตุเนี่ย มันแบ่งได้เป็นสองขั้วที่ต่างกันแบบสุด ๆ ไปเลย ขั้วแรกคือกลุ่มที่ตั้งใจทำผิดกฎ กับอีกขั้วหนึ่งคือกลุ่มที่ทำผิดไปเพราะไม่รู้หรือขาดทักษะครับ มาดูที่กลุ่มแรกกันก่อน กลุ่มนี้ต้องบอกว่าน่าเป็นห่วงที่สุดเลย คือกลุ่มที่ตั้งใจทำผิดกฎครับ พฤติกรรมแบบที่เราเห็นกันบ่อยๆ เด็กแว้นแข่งรถกันบนถนน ขี่รถปาดไปมาแบบก้าวร้าว ฝ่าไฟแดงแบบไม่สนโลก หรือว่าย้อนศรครับ คือทั้งหมดนี้มันไม่ใช่ความผิดพลาดนะครับ แต่มันคือการเลือกที่จะทำ เลือกที่จะสร้างความเสี่ยงให้ทั้งตัวเอง และคนอื่นบนถนน ส่วนอีกกลุ่มหนึ่งอันนี้คนละเรื่องเลยครับ ไม่ใช่ว่าเขาตั้งใจจะทำผิดนะ แต่มันเกิดจากการขาดความรู้ หรือขาดทักษะจริง ๆ ลองนึกภาพตามนะครับ การที่อยู่ดีๆ ก็พรวดออกจากซอยโดยไม่ดูรถทางหลัก การกลับรถในจุดที่มันอันตราย หรือที่ไม่รู้ตัวกันเยอะเลย คือการขี่เข้าไปในจุดบอดของรถใหญ่ พฤติกรรมพวกนี้เนี่ยอันตรายไม่แพ้กันเลยนะครับ แต่จะเห็นว่าต้นตอของปัญหามันต่างกันลิบลับเลย เอาละครับ พอเราเข้าใจรากของปัญหาทั้งหมดแล้ว ทั้งเรื่องล้มเอง เรื่องชนกับคนอื่น ทั้งแบบตั้งใจและไม่ตั้งใจ ทีนี้ก็มาถึงส่วนที่สำคัญที่สุดแล้วครับ ก็คือทางออก ซึ่งทั้งหมดเนี่ยสามารถสรุปออกมาเป็น 4 แนวทางหลักๆ หรือที่เราอาจจะเรียกว่า 4 เสาหลักสู่ความปลอดภัยก็ได้ครับ เสาหลักต้นแรกเลยนะ และอาจจะสำคัญที่สุดด้วยคือเรื่องของถนนครับทำไมถึงสำคัญนะครับ ก็เพราะว่าต่อให้คนขี่จะเก่งแค่ไหน รถจะเทพยังไง แต่ถ้าถนนมันไม่ดี มันอันตราย อุบัติเหตุมันก็เกิดขึ้นได้อยู่ดีถูกไหมครับ แล้วเราจะปรับปรุงถนนได้ยังไงบ้าง หลักๆ มี 2 ทางครับ ทางแรกเลยคือเวลาสร้างถนนใหม่เนี่ยต้องออกแบบให้คิดถึงทุกคนตั้งแต่แรก ไม่ใช่คิดถึงแค่รถยนต์ แต่ต้องมีที่ทางที่ปลอดภัยให้มอเตอร์ไซค์จักรยาน หรือแม้แต่คนเดินทางด้วย ส่วนทางที่ 2 ก็คือการแก้ปัญหาเร่งด่วนกับถนนที่มีอยู่แล้วครับ อย่างเช่น พื้นถนนที่เป็นหลุมเป็นบ่อ ฝาท่อที่สูงต่ำไม่เท่ากันจนกลายเป็นกับดักเนี่ย ต้องรีบจัดการ แล้วก็ต้องมีป้ายเตือนที่มันชัดเจน มองเห็นง่ายๆ ก่อนจะถึงจุดเสี่ยงด้วยครับ มาที่เสาหลักที่ 2 กันครับ คราวนี้เป็นเรื่องของตัวรถมอเตอร์ไซค์เองเลย เพราะเดี๋ยวนี้เทคโนโลยีมันไปไกลมากแล้วนะครับ ระบบความปลอดภัยดีๆ เนี่ยมันช่วยลดความผิดพลาดจากคนได้เยอะเลย แล้วก็แค่การเลือกรถให้มันเหมาะกับคนขี่ ก็ช่วยลดความเสี่ยงไปได้เยอะมากๆแล้วครับ แล้วจะทำยังไงให้รถมันปลอดภัยขึ้นได้ล่ะหนึ่งเลยก็คือการส่งเสริมให้ใช้รถที่ความเร็วไม่สูงมากเผื่อเกิดอะไรขึ้น ความรุนแรงมันจะได้ลดลง 2. อันนี้สำคัญมาก คือการบังคับให้มีระบบความปลอดภัยพื้นฐานอย่าง ABS ที่มันช่วยกันล้อล็อกเวลาเราเบรกแรงๆ แล้วก็มีอีกไอเดียหนึ่งที่น่าสนใจมากเลยนะ คือการสนับสนุนให้ผู้สูงอายุหรือผู้พิการ หันมาใช้รถสามล้อแทน อันนี้คือแก้ปัญหากลุ่มรถล้มเองได้แบบตรงจุดสุดๆ เลยครับ มาถึงเสาหลักที่ 3 ซึ่งเป็นหัวใจสำคัญเลย นั่นก็คือเรื่องของคนครับ เพราะต่อให้ถนนจะดีเลิศ รถจะปลอดภัยสุดๆ แต่ถ้าทักษะคนขี่ยังไม่ถึง สุดท้าย อุบัติเหตุมันก็ยังเกิดขึ้นได้อยู่ดี นี่คือเรื่องใหญ่ของการฝึกอบรมและการทำใบขับขี่เลยครับ ทางแก้มี 2 เรื่องใหญ่ ๆ เลยครับ เรื่องแรกต้องปฏิวัติระบบการสอบใบขับขี่กันใหม่หมดเลย ให้มันเน้นการฝึกปฏิบัติบนสถานการณ์จริง ไม่ใช่แค่ขี่วนๆในสนามสอบแล้วก็จบ เพื่อให้มั่นใจได้ว่าคนที่ได้ใบขับขี่ไปเนี่ย คือคนที่พร้อมจะออกถนนจริง ๆ ส่วนเรื่องที่ 2 ก็คือต้องมีการอบรมทบทวนทักษะกันเรื่อยๆครับ อาจจะจัดในระดับชุมชนเลย แล้วก็เอางบจากภาษีทะเบียนรถนี่แหละมาสนับสนุน เพื่อให้ความรู้มันเข้าถึงทุกคนได้ง่ายขึ้น และแล้วก็มาถึงเสาหลักต้นสุดท้ายครับ ซึ่งบอกเลยว่าถ้าไม่มีเสานี้ เสาอื่นๆ ก็อาจจะพังลงมาได้ นั่นก็คือเรื่องของการบังคับใช้กฎหมายครับ เพื่อให้กฎกติกาต่างๆ ที่เรามีอยู่แล้วเนี่ย มันถูกบังคับใช้อย่างจริงจังและมีประสิทธิภาพสักที การปฏิรูปเรื่องนี้มีหัวใจอยู่ 3 ข้อครับ 1. ต้องมีศาลจราจรโดยเฉพาะเลย เพื่อให้คดีมันเดินเร็ว คนทำผิดก็ได้รับผลเร็ว ไม่ใช่ปล่อยให้เรื่องมันเงียบไป 2. ต้องจัดงบประมาณให้ตำรวจอย่างเพียงพอครับ เพื่อจะได้ไม่ต้องมีปัญหาเรื่องการตั้งด่านเพื่อหวังส่วนแบ่งค่าปรับอีก และสุดท้ายต้องแบ่งหน้าที่รับผิดชอบให้มันชัดๆ ไปเลย ระหว่างตำรวจกับกรมการขนส่งทางบก จะได้ไม่ทำงานซ้ำซ้อนกันและมีประสิทธิภาพสูงสุดครับ และเมื่อเราเอาทั้ง 4 เสาหลักนี้ คือ ถนนดี รถดี คนมีทักษะ และกฎหมายศักดิ์สิทธิ์มารวมกัน เราจะเริ่มเห็นภาพอนาคตของถนนเมืองไทยที่มันปลอดภัยสำหรับทุกคนขึ้นมาเลยครับ แต่มันจะเกิดขึ้นได้จริง ๆ ก็ต่อเมื่อ หัวใจของเรื่องทั้งหมด มันอยู่ที่ประโยคนี้เลยครับ หากมีนโยบายที่ชัดเจน และมีการลงมือทำอย่างจริงจังและต่อเนื่อง อุบัติเหตุมอเตอร์ไซค์ก็จะลดลงได้ นี่คือคำยืนยันนะคะว่า ปัญหานี้มันแก้ได้ มันไม่ใช่เรื่องที่เป็นไปไม่ได้เลย ขอแค่เราทุกฝ่ายเอาจริงกับมันสักทีครับ และคำถามสุดท้ายที่อยากจะทิ้งไว้ให้เราทุกคนได้กลับไปคิดกันก็คือ มันถึงเวลาแล้วหรือยังครับ ที่ทุกๆ ส่วนในสังคมของเรา ไม่ว่าจะภาครัฐ เอกชน หรือแม้แต่ตัวเราเองทุกคน จะหันหน้ามาจับมือกันอย่างจริงจัง เพื่อหยุดความสูญเสียบนท้องถนน ให้มันจบลงในรุ่นเราสักที